สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ 5 ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 5 เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ 3 นะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลของรอบที่แล้วกันเนาะของวันที่ 3 ซึ่งของวันที่ 3 ก็ 6 ตัวก็คือ 9 1 3 7 98 นะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 91 นะคะ เด่นที่ 9 วิ่งรูดที่ 9 มานะคะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ แอดก็เลยต้องสรุปหมดนะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 37 37 นี้วิ่งรูดที่ 7 มานะคะ จับคู่แอดหลุดไปดูให้ 78 79 พี่น้องจ๋า บนนะคะ 798 เด่นที่ 9 วิ่งรูดที่ 9 แอดเน้นไปที่ 98 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดกับลาวพัฒนา พี่น้องจ๋าเสียดายมากๆเลย ชุด 4 ตัวที่แอดเคยลงให้เนาะที่ทำสูตรใหม่นะคะ มาพี่น้องจ๋าดูแอดก็ไม่ได้แบ่งปันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะแอดก็เลยต้องให้แค่ ชุดนี้นะคะ ให้ชุดนี้ ชุดนี้ที่แอดให้นะคะ ดูที่แอดคำนวณแล้วแอดมาคัดเนาะ ชุดวิน 4 ตัว มาเข้า 37 นะคะ อันนี้แอดวงนะคะ อันนี้เลข 3 นะ เนี่ย ตัวเด่นในชุดนี้ที่เคยให้วิ่งตัวเดียวอ่ะ ก็มา 3 นะคะพี่จ๋าแอดไม่มีเวลาที่จะมาอัดเนาะคำนวณแล้วก็แอดคัดใส่กัน 3 สูตร 4 สูตรเลยนะคะ ก็เลยจะได้ทำมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ อ่ะฝากตามต่อแล้วกันเนาะ ว่าแนวทางของวันที่ 5 นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หากใครชื่นชอบก็ค่อยตามแอดนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ มาตามกันต่อเลยแล้วกัน แต่ว่าในรอบนี้ชุดที่แอดคำนวณชุดวิน 4 ตัวกับชุดวิ่งรูดเม็ดเดียว ไม่ตรงกันนะคะ จะไปตรงกันแค่ชุดวิน 4 ตัวเนาะ มาตามกันต่อเลยแล้วกันกับตัวเด่น เด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 7 เด่นวิ่งรูดไปที่ 7 9 0 นะคะ ชุดวิน มาวิ่งรูดแอดเน้นไปที่7นะพี่ๆจ๋ารอบนี้เน้นไปที่7 7ตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จะมี79เอาไปเขียน79ก่อน78พี่น้องจ๋าเอาตามนี้แล้วนะคะไม่แก้เนาะเดี๋ยวเลอะเทอะนะคะ9นั้นแอดให้ไปที่90 98ระวังมาแล้วมาอีกได้นะคะ ส่วน0นะคะแอดให้ไปที่07 08นะคะทีนี้มาดู ตัวที่แอดเน้นกันแต่ว่ารอบนี้นะแอดกลัวเบิ้ลนะพี่ๆจ๋ากลัวมาเบิ้ลเพราะว่าคำนวณมีแต่เบิ้ลมา เบิ้ลที่ต้องระวังก็คือ00กับ77 00กับ77นะคะเบิ้ล แต่ก็อยู่ในตัวเด่นที่แอดให้ไปเนาะ มาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับเด่นที่7แอดเน้นไปที่79นะคะ90 07อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดใครชอบก็ค่อยตามแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ